โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีเด็ด Slot Channel กันอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมยังอยู่ในเว็บไซต์ของ BETFLIK78 เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะกับเกม Wild Coaster นะครับผมเกมอะไรวะเกมสวนสนุกนะเกมรถไฟเหาะอะไรสักอย่างนี่แหละนะท่านผู้ชมมาดูกันครับวันนี้นะกติกาคร่าวๆนะครับผมก็มีเซลพิเศษมี Wild มี scatter เหมือนกันนี่ครับตัวถูกแพงก็จะเรียงลงมาตามนี้เลยนะครับสัญลักษณ์ถูกแพงนะครับผม ก็ตัวคูณนะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับ scatter ใช้4ตัวนะผู้ชมนะในการแล้วก็มี ซื้อ feature buy กันด้วยนะผู้ชมนะ มาดูกันครับคร่าวๆนะผู้ชมนะ ซื้อ feature แล้วกันนะผู้ชมนะไม้ละ1,500ก่อนนะครับไม้แรกไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับโอ้โหวายเข้าโคตรเอ้ยไม่ใช่ดิ scatter เข้าโคตรเยอะนะผู้ชมนะไม้แรกนะครับ มาดูกันท่านผู้ชมจะเป็นยังไงนะครับเข้าเยอะๆแบบนี้ <laughs> มันจะจ่ายเราหรือเปล่านะครับ โอเค สวยงาม เนี่ยถ้ามันได้มาเยอะๆมันก็ชอบปั่นฟาวทิ้งอย่างเงี้ยท่านผู้ชมจริงๆนะลองสังเกตดูหลายทีแล้วก็เป็นหลายเกมด้วยนะ ตัวคูณก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม combo นะครับผมปกติเหมือนเกมทั่วๆไปนะครับ โอ้โหไม้แรก เกินปุยมุย <laughs> ท่านผู้ชมโอ้โหมันไม่เข้าเลยว่ะ โอเคยังดีโอ้โหไม่เข้าช่วงหมุนสุดท้ายนะครับผม มาไหลหมุนสุดท้ายว่ะ แล้วจะมา14หมุนทำเพื่อนะครับ <laughs> super mega win กันไปนะครับจังหวะนี้ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะผู้ชมไม้แรกก็บวกจะบวกไม่เยอะนะ200กว่าๆนะครับมาเข้าหมุนสุดท้ายนะผู้ชมนะเป็น10กว่าหมุนที่แรกไม่มานะครับผมเดี๋ยวไปกันต่อกันท่านผู้ชม รอบนี้ได้12มาดูกันครับรอบน้อยกว่าเดิมนะ ไอตัววายค้างนี่มันก็น่าจะมาอยู่แถว2แถว3นะจริงๆไม่อยู่ไกลเกินนะแถว4แถว5นะ โอกาสที่มันจะเข้ามันก็ยากนะผู้ชม ทีแรกอะไรก็ได้แหละ ขอเข้ามาก่อนนะขอสะสมตัวคูณนะครับ แต่ไอตัวแพงๆอ่ะชอบเข้ามาไว ชอบเข้ามาไวตอนตัวคูณนี่น้อยอ่ะ <laughs> ตอนตัวคูณเยอะๆแล้วไม่มานะครับ เอาเฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โหไม่มานะครับผมนึกว่าจะได้ลุ้นฟรีในฟรีนะ โอ้เหลือ4หมุนตายแล้วเพิ่งบวกมา200กว่าไม้นี้น่าจะยับเยินนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปลุ้นหมุนสุดท้ายแล้วกันนะเหมือนไม้แรกแล้วกันนะ <laughs> อาจจะมาให้เราก็ได้นะครับ 375ไม้นี้โดนไปเต็มๆนะท่านผู้ชมนะ นู่นไปอยู่ตั้งไกลผู้ชมไปอยู่อะไรวะไกลขนาดนั้นนะครับ ไปอยู่แถวที่5กันเลยทีเดียวนะ แล้วมันก็ปั่นฟาวทิ้งไปซะหมดนะครับ โอ้โหไม้นี้ โอ้โหเพิ่งมาหมุนสุดท้ายอีกแล้ว ไหลหน่อยไหลหน่อย แล้วก็จะยับนะท่านผู้ชมนะปั่นอยู่ถึงไม้สุดท้ายยังได้40นะเมื่อกี้นะแต่ก็ยังดีครับก็บวกกลับมาที่900เอ้า ก็ถือว่าได้ซื้ออีกไม้แล้วกันนะครับ โอ้โหแย่เลยท่านผู้ชม <laughs> เพิ่งบวกมา6อีก2หมุนสุดท้ายนะครับ เกินไป เอาที่ลุ้น free spin นะผู้ชมนะถ้าไม่มาก็ถือว่า มันไม่มานั่นแหละคิดว่า <laughs> ยังได้ลุ้นต่ออยู่นะครับ โอ้โหไม่มาจริงด้วยว่าเฮ้ยหมุนสุดท้ายเอา เรียบร้อยครับไม้นี้หนักสุดท่านผู้ชม <laughs> บวกมา100เดียว <laughs> โอ้โหเหลืออีก1,000เดียวไงวะเนี่ย เดี๋ยวลองปัดเองดูนะผู้ชมนะ โอ้โหปั่นเองยังไม่มีเข้าเลยนะผู้ชมนะ นานทีนะครับ ต่อเนื่องหน่อยดีวะ ต้องอาศัยไหลๆแหละเพราะว่ามันต้องอาศัยตัวคูณเยอะๆหน่อยนะครับผม เอาเว้ยกลับมาต่อลมหายใจได้อีกหน่อยนะผู้ชมนะ600เอา โอ้โห scatter เข้าเฉยท่านผู้ชมโอ้รู้แบบนี้ไม่ต้องซื้อดีกว่านะครับมา เข้าเกมโบนัสแล้วนะปั่นเองอุ้ยได้5ตัวด้วยเอา12หมุน มันก็ต้องหวังแบบนี้ว่ะท่านผู้ชมจริงๆซื้อเอาไม่เข้าท่านผู้ชมนะไม่เข้าเลยนะครับ กี่ไม้เมื่อกี้ซื้อไป3 4 4ไม้4ไม้หรือ5ไม้นี่แหละนะโดนทุกไม้นะครับผม มีไม้แรกบวกมาแค่200นะถ้าจำไม่ผิดนะ เอาดิฟรีในฟรีอ่ะ ขอเพิ่มเถอะ ไม่มานะครับ ปั่นเข้าเองยังไหลกว่านะผู้ชมนะยังมากว่านะครับ big win กันไปครับเอา700กว่าก็กลับมาขึ้นมาหน่อยก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะ <laughs> โอ้โหเกือบเจ๊งไปแล้วนะ สวย นึกว่าขวดน้ำจะมานะแถวแรกนะ แก้วน้ำดิ โอ้ยอีก4หมุนขออีกหน่อยเถอะ ตัวคูณเริ่มเยอะแล้วนะตัวแพงมาเถอะ โอ้โหไม่ไหลว่าหมุนสุดท้ายท่านผู้ชม โอเค จังหวะนี้ไหลว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมวายมา2ตัวนี้ยังไหลอยู่นะครับ โอเค อยู่จังหวะนี้ super mega win นะครับผม super mega win กันไปนะท่านผู้ชมนะก็ กลับมาที่ทุนนะท่านผู้ชมนะนิดหน่อยนะครับ ลุงนี้ปั่นเองแต่แรกดีกว่านะท่านผู้ชมนะ มา เดี๋ยวเราจะ ลองดูกันใหม่นะท่านผู้ชมนะ ไม่ยอมแพ้มันนะมา1,500เหมือนเดิมนะครับผมพอกลับมีทุนก็ซื้ออีก <laughs> ต้องมาบ้างสิเนาะ แล้วก็จะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับจังหวะนี้ มันต้องมาดีกว่าเดิมบ้างดิวะ โอเค ผลสุดท้ายไม่คุ้มเหมือนเดิมว่ะท่านผู้ชมเฮ้ย big win นะครับผม400นิดๆก็ยังขาดทุนกันอยู่นะไม้นี้ซื้อ 1,500 นะครับ เอาวายมาแบบนี้ว่าไงจังหวะนี้800เอาครับยังไหลครับท่านผู้ชม 1,700โอ้โหมาไหลมานึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ โอเคท่านผู้ชม พลิกเกมนะครับกลับมาบวกนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าปั่นเองนะท่านผู้ชมปั่นเองมาแล้วก็มาซื้อไม้สุดท้ายนี่ก็ถือว่าบวกนะครับเพิ่มถือว่ามีกำไรแล้วแหละก็พอแล้วดีกว่านะผู้ชมไม่ไปต่อดีกว่าเราไปเกมอื่นกันดีกว่านะเกมนี้เสี่ยงจัดนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยสำหรับทุกท่านที่ตามชมจนจบคลิปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเลยแล้วกันท่านผู้ชมบ๊ายบาย